โยโยผู้ขอหาผู้เจ้าวิมันล่องลอยดาดนามาตะเป๋ยได้มาเพียงใดนั้นตามไหลล่องลอยคุ้มพาออกไปเออยู่ใต้ภูมิที่องค์ของหวยสบุเพลล่องมวยปะเว้ย ให้ท้องเธอเงาอผู้นัตตาปีกี้ တော့တော့ရဲ့ထောင်လကလကလာလာပါဒုန်လို့သာပြီးတော့ရဲ့သား ở sơn quản lý sai ở sơn sai họ cái nó hết này này bom này cái nó phải này ai vừa thấy họ một số máy cái thu lưới số vậy vậy cái bể máy này này ai mày lo gì thằng nó cái chị cái má bùi nó mà không ra nó này nó này luôn กูใจกูใจออแล้กูใจน้มาหรือก like ูใจแน่อยู่รไหน้เ mm ักรมาปี may, like. ah ่ะเลือปอมยู ah, ่เน่้ยตะท่ต่ามียาราอิงยู่แน่สยงใจเสิงใจอไเนีบังก็วอยใหญ่มาองให้ก็น้อยหอกเท่าไรอยอัเียต้องขอเนี้ยลอให้มีอไรไหมตัวไมียเยอะไหมเ่าเต้ยไม่ไอ้แต่เดยตามม่กลโอเคย่โอเคุกูนี้ผู้ใจผู้ใจเนาะผู้สัารูตัวน้องด้กันเราเสต็จเนนย เนาะมาทำแบบนี้ตะุยวินนี้เอามาเราทำมิอดีกันแล้วเเราเผเราไปเฉพาวันตย์มมาพี่เราว่นอาทิตย์พตะปุยก้นน้น่ก็เราจสกนลงมเนี่ย่มันเราะมากลอตะุยยเลยรุเราต้องเลี้ยงหลังเเลยนี่เรามาด้วยอยูเสกลาบฉลาเน่ยลยาันาที่วันไหนาที่รุ่นน้องแต่เราตัววันไหที่บาสดล

Thank <laughs> you. Hãy lù đi kênh Ghiền Mì Gõ Để không lấp lỡ đâu đi hấp dẫn biết mà khi ba lâu luôn đi vô <laughs> phỏng về <là> <laughs> कहने लागे था खाना दोहे कहा ဒီလိုဒီကိစ္စလေးကိုပြောတာဘာပါလဲ mama la sebab sebab kau masuk aku Tá é. don't okay.